เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาขึ้นแขกเช้ากันอีกแล้วนะคะ ก็เขาจ้างไงคะ
เพราะอะไรจ๊ะ
ถ้าไม่จ้างแล้วจะเอาอะไรแดกล่ะคะ
เป็นไงเวียนหัวไหม
อีสัตว์เวียนหัวชิบหายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
<laughs>
วันนี้แต่งแม่กัน2 รอบไป
ไม่แหกผิดหวังจัง
รอดปะล่ะ
โหโรงแรมอย่างกับหนังไซไฟ
ไฟเหี้ยเลยค่ะ แม่ก็รอแล้ว ห้องเรียงยังไงคะ01 09 03 05ดอก
<laughs>
แบ่งฟากเลยนะคะงงแล้วค่ะ
เออ
กระเทยหลงทางว่าหนึ่งค่ะ วันนี้เกิดอุบัติเหตุนะคะไฟเสียไปหนึ่งดวงนะคะก็จะเห็นความสวย MadamPam เนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยแต่ส่วนความสวยของแม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะบรรจงสร้างให้นะคะงานเนี่ยจะไม่ใช่งานหยาบแม่ว่าแสงไม่พอก็ตาม MadamPam ก็สู้ตายค่ะคุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อแม่อ้อยค่ะ
แม่อุ้ย้
โอ ย
ชื่อเหมือนแม่ผัวกูเลยแม่อ้อยบอกว่าขอเต็มที่ขอให้เต็มแรงขอให้สวยอย่างแรงเหมือนกับไปงานเดือน10เลยถามแม่ไปทำอะไรคะอ๋อขึ้นด้านเปรต <laughs> ไม่ใช่ไปฟังพระสวดแม่อยากฟังพระสวดหรืออยากขึ้นร้านมากกว่าคะ
ไปฟังพระสี่สวดมนต์ทำบุญเช้า
อ๋อ นะคะคนนี้นี่เองจริงๆแล้วคนนี้เป็นผู้สนับสนุนพระกาโตะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่สวยขนาดไหนค่ะ หลายคนก็ถามว่า MadamPam คะทำตาแล้วเนี่ยยังใช้สติ๊กเกอร์ตาสองชั้นได้ไหมคะได้ค่ะเพราะเราเป็นคนที่สวย perfect แต่แม่หน้าสวยอยู่แล้วแต่ตาแม่เนี่ยอยากจะสวยได้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าแม่บอกว่าอยากจัดความ balance บนใบหน้าติดสกอตเทปตาสองชั้นให้แม่หน่อยนะคะเพราะไปหาหมอไม่ทันแล้วนะคะแม่เนี่ยเป็นสาวอะไรนะคุณแม่ที่ว่านางเงือกอะ สงขลา นี่แหละค่ะคนนี้แหละค่ะชอบไปขอหวยจากนางเงือกแม่อ้อยเนี่ยแหละค่ะคนชื่ออ้อยนี่ขอหวยกันเก่งนะคะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นไปเลยค่ะช่วยทำให้ตาหายบวมนะคะแม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยตาเนี่ยค่อนข้างบวมแล้วเป็นแฟนคลับของจริงก็คือซื้อไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้ <laughs> นะคะใช้ไม่เป็นนะคะแม่หันไปให้ดูนิดหนึ่ง
อ
นะ
ื
แผนเดียวหลำนะคะเปลือกตาแบบว่าเท่า
ม
MadamPam เลยสองชั้นชัดเจนนะคะ1แพ็ค300 บาทเท่านั้นค่ะ แม่อ้อยแบบว่าเป็นคนที่น่ารักมากซึ่งแม่อ้อยบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทนอะไรสูง <laughs> กับผัวกูยังไม่อดทนเลยแต่อดทนนั่งให้ MadamPam แต่งหน้า1 ชั่วโมงครึ่งเพื่อน้องแพมใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
นะคะอย่าพูดมากนะคะถ้าแม่ทนไม่ไหวแม่จะลุกไปทุบเลยนะคะเมื่อวานกูก็เพิ่งด่าไปเรื่องมัดจำการที่เราขึ้นราคาเนี่ยให้ราคามันสูงขึ้น up level เนี่ยเพราะว่าเราไม่มีเวลาพักผ่อนหนึ่งร่างกายเราพังสุขภาพเราพังไปหาหมอเนี่ยแพงกว่าค่าตัวอีกล่าสุด มาขอค่ะ ตอนแรกจอง3คน สรุปเหลือคนเดียว แล้วพอเสร็จปุ๊บขอตังคืนค่ะ ขอมัดจำคืน ถามหน่อยมึงจองโรงแรมเนี่ยเขาจะคืนไหมแม่คะโรงแรมนี่ถ้าเกิดว่าจองแล้วเนี่ย คืนตังค์ไหมคุณแม่
ไม่คืนค่ะ
เขาไม่คืนใช่ไหมคะ
ไม่คืน
ไม่คืน กูปรึกษาอยู่กับทุกคนเลย บอกว่าไม่มีใครคืนมัดจำร้านเสื้อก็แล้วแต่ไปเช่าเขาเนี่ยไปจองไว้เนี่ยใครก็คืนมัดจำคืนให้ครึ่งนึงเนี่ยก็ถือว่าบุญไม่คืนเนี่ยก็ถือเป็นบาปของพวกมึงนะคะ อยากสวยก็ต้องจ่ายจอง3คนแล้วเหลือ1คนเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ว่าคนที่อยากแต่งจริงๆในวันนั้นน่ะแพมไม่สามารถรับงานเขาได้ เพราะว่าถ้าเราแต่ง3คนเราก็ต้องใช้เวลาไหนจะเดินทางอีกเราก็ไม่ได้รับกูไม่ได้อยากได้ตังค์แต่ที่กูยึดมัดจำเนี่ยเพราะกูไม่มีตังค์ผ่อนบ้าน
อืม
จบนะพี่อ้อยยังต้องการอยู่อีกายยังต้องการตังค์อยู่นะคะ แต่จริงๆอ่ะแพมมันไม่ได้อยากได้ตังค์แต่งหน้าให้แฟนคลับเนี่ยเราเจอแต่สิ่งดีๆเรารู้สึกดีๆแต่ถ้าเกิดว่ามาเจอคนเรื่องมากหรือคนแบบว่านิสัยไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเจอกูตบนะคะแม่พร้อมประกันหนูไหมคะ
ค่ะพร้อมค่ะ
โอเคค่ะกูได้แบ็คหลังละ <laughs> ใครที่มีปัญหาตาบวมนะคะ เราก็ต้องใช้สีทุกอย่างที่เป็น matte มันจะช่วยข่มให้ตาเราไม่บวม แล้วสีเนี่ยก็ให้เป็น earth tone นะคะดูนะคะคุณแม่ลืมตาค่ะ ดูตาหายบวมไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้แม่ตาแดงแทนแล้วค่ะ เมื่อกี้แทงเข้าตา <laughs> สวัสดีท่านนะคะ คุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ธรรมดาเนี่ยเขาไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่นะแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาวแต่อันนี้เนี่ยคุยกันดีมากรักกันดีมาก ถามว่าเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
กลัวเขาไม่ให้สินสอด <laughs> จับเจ้าบ่าวล่ามไว้แล้วนะคะ กลัวหนี
เออมีข่าวบ่อยนะ
เหมือนในข่าวไงเหมือนในข่าวไงมีตังค์เหลืออยู่10,000 เดียวนะคะ
น่าสงสารเนาะ
โอ้น่าสงสารค่ะแม่ไม่ต้องไปสงสารก็หรอกสงสารตัวเองก่อนเลิกสงสารตัวเองก่อนว่าอีแพมจะแต่งหน้ามาสวยไหม
เอาสวยสิเลือกมาแล้ว
เลือกมาแล้วนะคะ
เลือกมาแล้ว
แม่ก็ตาถึง
ใช่
เนี่ยเราเจอคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็จะเจ้ยแจ้วคุยเก่งอะไรอย่างนี้ไงคุณแม่บอกคุณแม่ดู MadamPam มานานแล้วพอมาทางนี้คุณแม่ติดตาม MadamPam มากี่ปีแล้วคะเป็นเดือนแล้วยังคะ
ออกเกินค่ะ
เกินใช่ไหมคะแม่บอกว่าแม่เป็นแฟนคลับ MadamPam MadamPam ไม่เชื่อค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมจ๊ะ
เรียบร้อยเกิน
อ๋อ
นะคะ MadamPam เป็นคนที่ค่อนข้างเลวร้ายนะคะ <laughs> ไม่น่าเชื่อจะมีแฟนคลับแบบนี้ด้วยคุณแม่โกหกหรือพูดความจริงคะ
จริงแน่นอน
คุณแม่ชู3นิ้วแล้วสาบานนะคะ <laughs> คุณแม่เรียบร้อยไม่ใช่ target ของเราเลยนะคะเพราะในคลิปเนี่ยทั้งหยาบคายทั้งไพร่รักแม่ค่ะ
อืม
แม่เจ้าสาวได้อยากแต่งหน้ากับเรามากถึงกับขนาดไปบนบานศาลกล่าวไว้ที่นางเงือกที่หาดแหลมสมิลานะคะเอาพวงมาลัยไปเต็มไปหมดเลยนะคะรกที่ชาวบ้านก็เต็มไปหมดเลยนะคะจนพนักงานทำความสะอาดแถวนั้นนะเขาถามว่าใครมันเอามาไหว้นักหนา
จริงเหรอครับแม่
แม่เองนะคะ แม่ก็อยากแต่งกับเราแกงแม่ขำๆแกล้งก็ไปบนอะไรอย่างนี้แต่สรุปแล้วแม่ก็ได้แต่งกับเราจริงๆนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คิวเธอว่าง
ด้วยแรงอธิษฐานเปล่าไม่มีใครจ้าง <laughs> แม่เลยได้คิวนี้นะคะความสวยเนี่ยมันรอไม่ได้ MadamPam เองก็เช่นกันรอไม่ได้เพราะอะไรกูชอบมาสาย
มั่นใจมากเลย
<laughs> มั่นใจมากเลยว่าสวยแน่นอน
เพราะ ใช่ไม่ดูกระจกเลย
ไม่ดูกระจกเลยปกติ
ออกมาต้องสวยปิ๊ง
คุณแม่ทำใจไว้แล้วนะคะซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าคุณแม่ขอดูกระจกปุ๊บกูจะเอากระจกทุบนะคะแม่ก็เลยไม่กล้าขอดู แต่แม่ไม่รู้จะผิดหวังหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผิดหวังหรือไม่ผิดหวังนะคะแต่เราจะทำให้คุณแม่ไม่ผิดหวังค่ะเพราะนี่คือความหวังเดียวของหมู่บ้านนะคะสวยชมหนูไม่สวยด่าอีกายค่ะ <laughs> คนทำผมนะคะ คุณแม่บอกว่ามันรู้สึกหนักๆตาไหมMadamPam การหนักตาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะของการติดขนตาเหมือนตอนแรกๆก็เราไม่คุ้นไงปกติคุณแม่ไม่คุ้นในการติดขนตานะคะแต่พอหลังๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะชินเองเพราะว่าเหมือนกับมีผัวค่ะตอนแรกเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแน่นๆคับๆหน่อยนะคะแต่พอตอนหลังๆก็จะรู้สึกหลวมๆโคลกๆนิดนึงนะคะเหมือนคุณวิทย์ตอนนี้บอกเลยค่ะเธอฉันรู้สึกเหมือนกับเอามือแกว่งในอ่างเลย
ฉันไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียว
อ้าวแล้วเธอคิดในใจแต่ทำไมฉันได้ยินล่ะ
ไม่เคยคิดในใจแม้แต่คำเดียว
อ้าวแล้วถ้างั้นกูคิดยังไงอ่ะ
ฉันแค่คิดในใจว่าอ้าวนี่ใส่แล้วเหรอ
นะคะ
ตายแล้วแม่ขำใหญ่เลย
หมายถึงถุงเท้าหมายถึงถุงเท้าแม่อย่าคิดลึกนะคะถุงเท้าค่ะถุงเท้าโอเคค่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> สำหรับใครนะคะที่รู้ตัวว่าผิวหนังบนใบหน้าค่อนข้างเยอะหน้าใหญ่นะคะก็ต้องแต่งเนื้อแมทประมาณนี้นะคะแม่นึกในใจเมื่อไหร่จะให้กูดูสักทีนะคะพูดพล่ามไปก่อนอ่ะคุณแม่พร้อมดูกระจกไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะยังรู้สึกหนักตาไหมคะ
หนักอยู่นิด
ก็เรื่องของแม่นะคะให้ดูกระจกค่ะ
อ่ะแล้วก็อย่าบังไฟด้วย
ๆว้าว
ถึงนั้นต้องดูอย่างนี้
บอกว่าอย่าบังไฟแม่เออ
บังไฟยังไงวะ
สวยแล้วค่ะ
สวยไหมคะตาโตไหม
สวย โตค่ะ
บวมไหมคะ
ไม่บวมแล้วค่ะ
นะคะคุณแม่เข้าไปในห้องแล้วคุณแม่เปิดโชว์คุณพ่อเลยค่ะไม่บวมแล้วจ้า <laughs> กูรอดแล้วและสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผมบางผมน้อยหัวล้านนะคะอันนี้เนี่ยหัวล้านเพราะอะไรผัวชอบดึงนะคะหรือแพ้ผ้าอ้อมคุณแม่ไม่เกี่ยวกันนะคะผมบางเฉยๆด้วยอายุของเราอย่างเงี้ย
ใช
ของแพม่เองเนี่ยผมตรงท้ายทอยเนี่ยยังดกดำนะคะแต่ฮมอยเนี่ยร่วงหมดแล้วนะคะ <laughs> เราก็อยากสวยใช่ไหมล่ะเราก็เติมความเด็กให้คุณแม่นิดนึงด้วยการใช้ Hair Shadow MadamPam ค่ะ1ชิ้น300 บาทค่ะถมไปเลยค่ะทับถมไปเลยค่ะผมคุณแม่ก็จะมีปริมาณเยอะขึ้นดกและดำยิ่งกว่าเดิมค่ะ
อันนี้ก็ซื้อMadamPam แล้วนะคะ
ใช่ไหมคะแต่ไม่ใช้เลยค่ะคุณแม่บอกว่าวางไว้หน้ากระจกนะคะ
ใช้ อันนี้ใช้นะคะ
เราก็จะเพิ่มความมั่นใจได้เลยนะคะว่าสวยจริงนะคะ1ชิ้น300 บาทเท่านั้นดูสิคะผมแน่นดูเป๊ะดูปังขึ้นเลยนะคะแม่บอกว่าอีกข้างมึงก็ทาด้วยสิแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันนะคะปัญหาของ
อื ม
MadamPam ก็คือปัญหาของ MadamPam ปัญหาของแม่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของแม่ไป นะคะ
แต่ทุกปัญหาแก้ได้ด้วย MadamPam
ถูกต้องค่ะเพราะอะไร
ถ้าอยากสวย
ไม่จริง
ฮะทำไมอ่ะ
ไม่จริงครับแม่
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราอยากสวยเราก็ให้ MadamPam ช่วยแก้ให้
บอกว่าแต่งหน้ายังไงก็ไม่เหมือน MadamPam เอ้ามึงก็จ้างสิง่ายจะตายจอบเงินซื้อทุกอย่างได้แม้แต่ MadamPam
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เราอยู่กับเคสที่2นะคะซึ่งคุณแม่เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเลยนะคะ
อืม
ผอมบางหน้าเล็กนิดเดียวแต่เราก็เก็บราคาเท่าเดิมนะคะนี่เห็นอย่างนี้เนี่ยรอบเอวเนี่ยคุณแม่ประมาณ22ได้ไหมคะ
อ๋อมากกว่าค่ะ
มากกว่านะคะประมาณ24นะคะคุณแม่ตัวเล็กมากหน้าเล็กเท่าฝ่ามือ MadamPam หน้าเล็กมากแต่ถามกูลดไหมกูก็ไม่ลดนะคะเนี่ยตัวเล็กแขนขาเล็กนี่แต่อย่างงี้
เฮ้ยทะลึ่ง
อ๋อไม่ใช่ แม่สู้ได้หรือเปล่าของเขานะตัวเล็กนี่แต่ข้างในเท่านี้นี่คุณแม่ดูความอุ้มนี่เท่าหม้อเลยเท่าหม้อตาจระเข้ <laughs> เดี๋ยวติดสกอตเทปให้คุณแม่เจี๊ยบนิดนึงนะคะแม่เจี๊ยบขาปกติเนี่ยคุณแม่แต่งหน้าไหมคะ
แต่งเบาๆค่ะ
แต่งเบาๆใช่ไหมคะ
ทำงานแต่งทำงาน
อ๋อแต่งทำงานคุณแม่ทำงานอะไรล่ะคะหนูคิดว่าคุณแม่มีผัวรวยแล้วผัวเลี้ยงซะอีก
ไม่ใช่ค่ะทำงานค่ะ
อ๋อเหรอคะ ทำงานนะคะติดสกอตเทปให้คุณแม่นิดหนึ่งตาจะได้ดูโตขึ้นนะคะติดไปเลยนะคะลืมตาค่ะ เห็นไหมตาสวยขึ้นแล้วคุณแม่ก็จะดูสาวขึ้นด้วยนะคะ
อืม
perfect นะคะ1แพ็ค300 บาทนะคะแม่เอากี่แผงดีคะ <laughs> คุณแม่สวยแล้วก็เด็กขนาดนี้เนี่ยคุณแม่ต้องมีผัวเร็วแน่นอนเลยใช่ไหมคะคุณแม่ก็ยิ้มแต่คุณแม่บอกว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆแม่เนี่ยก็มีหลานกันไปหมดแล้วนะคะคือแม่เนี่ยรู้สึกว่าช้าไปด้วยซ้ำลูกคนแรกเพิ่งแต่งงานคุณแม่มีลูกชาย3คนเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะหนูจะบอกความจริงอย่างหนึ่งให้คุณแม่ฟังค่ะจริงๆแล้วอ่ะลูกชายคุณแม่เป็นผู้ชายเรียบร้อยเขารอให้ผู้หญิงมาจีบนะคะลูกคุณแม่ไม่ได้จีบลูกของคุณแม่นะคะอีนั่นนะมาจีบลูกคุณแม่นะคะเข้าใจยังคะคุณแม่รู้หรือยังคะอันนี้คือความจริงเพิ่งรู้เลยใช่ไหมคะน่ะเจ้าสาวจีบเจ้าบ่าวเนี่ยกูรู้เลยเนี่ยฟัง target ฟังเรื่องฟังราวแล้วเนี่ยลูกเขาไม่ได้จีบลูกของคุณแม่เขาอยากได้ผัว ก็เลยมาจีบใช่ไหมคุณแม่ จ้า ตอนแรกจะโอนตังตอนนี้เล่น Facebook แล้ว <laughs> แก
แกงเลย
งอีกตอนเย็นไม่ต้องมาแล้วนะแพม
อย่างนี้พิเศษตอนเย็นดีกว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะหัวเราะเยี่ยวราดนะคุณแม่เหมือนมาเล่นตลกมากกว่านะมีคนใน Facebook บอกว่านี่มาแต่งหน้าหรือเธอจะมาเล่นตลกนะแล้วอยู่ๆก็มีบุคคลน่าสงสัยประมาณ 3-4 คนบุกเข้ามาในห้องถ่ายอีดอกนี้ไว้ค่ะ หนูมาจากร้านไหนคะลูก
วาลิสา Wedding Dress ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านทำชุดเสื้อผ้าในวันนี้ให้คุณแม่นะคะซึ่งนี่ถามว่ามาทำไมกัน 3-4 คนตอนแรกกูคิดว่ามาแต่งให้เจ้าสาวเปล่าค่ะมาแต่งให้แม่ กูงงมากนะคะอันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะคะเพราะว่าอะไรคะคนปกติทั่วไปเนี่ยไปเช่าชุดเนี่ยจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของช่างแต่งหน้าที่จะต้องช่วยใส่ชุดจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะแต่งหน้าคือแต่งหน้านุ่งสดเนี่ยกูเริ่มเกลียดมากนะคะเจ้าสาวทั้งหลายที่บอกว่า MadamPam คะใส่ชุดนุ่งสดเป็นหรือเปล่าคะบอกใส่ไม่เป็นค่ะอ๋องั้นเปิด YouTube เลยค่ะดอกทองกูเป็นช่างแต่งหน้านะคะออกเหล็กได้เหล็กดัดมุ้งลวดกูก็ทำได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์กูก็ทำได้แต่นุ่งผ้าไทยสดกูทำไม่ได้กูไม่ได้เป็นทุกอย่างนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
แต่ร้านนี้ดีค่ะร้านนี้ดีค่ะชื่อร้านอะไรนะลูก
วาลิสา Wedding Dress ค่ะ ร้านวาลิสานะคะฝากร้านวาลิสาด้วยนะคะ
วาลิสาวิดดิ้งเลย ค่ะอยู่ใกล้อะไรนะการไฟฟ้า
การไฟฟ้านวลจันทร์
ตรงอยู่แถวนวลจันทร์นะคะตอนแรกกูจะให้ดูชุดอีห่าหายนะคะหายไปแล้วนะคะแม่เอาไประเบิดอยู่นะคะเพราะที่ร้านนี้เนี่ยเขาตัดให้พอดี ขี้เหนียวผ้า
ถ้ามันยืดได้
มันยืดได้ผ้ายืดได้พอคุณแม่อ้อยแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่อ้อยหายไปเลยนะคะตอนนี้ประมาณ15 นาทีแล้วที่หายไปทีมช่างเสื้อใส่เสื้อผ้าเสร็จนั่งรออยู่หมดเลยนั่งรอนิ่งกริบเลยถามว่ามารอใส่ชุดเจ้าสาวหรือเปล่ามาแม่อ้อยคนเดียวนะคะแล้วแม่อ้อยหายไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอีกครึ่งชั่วโมงแม่อ้อยจะออกมาไหมทำเวลาได้ไหมนะคะ
นั่นครับแม่อ้อยหายไปในประตูบานนั้นเลยครับ
ไม่หายไปเป็นในประตูบานนั้นกูยังไม่สงสัยกูบอกว่าแม่อ้อยคะท่อนล่างเนี่ยใช้ได้ตามปกติแต่ท่อนบนแม่ต้องเก็บรักษาไว้นะคะเพราะว่าเรากลัวไงหันมาดูอีกทีอ้าวอีดอกปากบุงเบินเบินไปหมดเละเทะหมดเลยอะไรอย่างนี้เรากลัวงานแก้ไงเราจะเก็บเพิ่มอีก10,000นะคะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะไม่รู้อดใจไหวหรือเปล่าไปป้อนสตาร์บัคกันอยู่นะคะ เมื่อตะกี้คุณวิทย์ชมบอกแม่ว่าคุณแม่บุคลิกดีมากเลยนะคะนั่งนิ่งหลังตรงหมดเลยจริงๆคืออันเยี่ยวอยู่นะคะนี่คือความจริงใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่นั่งหลังตรงตัวตรง <laughs>
เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่ดูกระจกนะคะ ว่าหวานพอไหมนะคะ
ว้า
หวานแต่แม่บอกว่า
แม่ระแวงมาก
แม่ระแวงแล้วแม่ระแวงแล้วอีสองตัวนี้ชอบอวยเก่ง แต่งหน้าไม่สวยหรอก แต่ถามว่าทำไมอวยเก่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แม่ดูกระจกนะคะ
ค่ะ
อ่ะถือค่ะคุณแม่ ทำไมแม่
ค่อยๆขึ้น
ค่อยๆขึ้นนะคะ ตอนนี้ไฮโดรดิกกำลังเริ่มทำงานนะคะ
ทำใจด้วย
ทำใจด้วยทำใจด้วยประมาณนี้ค่ะ
สายตาสั้นต้องมองไกล
อีกคนหนึ่งสายตายาว อีเจน้ำปั่นแต่งหน้าตัวเอง <laughs> เพราะอะไรสายตายาวคุณแม่สายตาสั้น
สวยมากค่ะจำตัวเองไม่ได้
สวยใช่ไหมคะ
โอ
เลย
งั้นไป้ล้างหน้าค่ะคุณแม่
รอดอีกแล้วจะแท็กมือ
ไม่แม่บอกจำตัวเองไม่ได้
อ้าวจะแท็กมือซะหน่อย
อ๋อแท็ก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 
รอดแล้ว
นะคะ สวยมากหวานมากค่ะคุณแม่ เจ้าสาวต้องเกลียดแม่แล้วล่ะค่ะ ตัดแม่ตัดลูกกันแล้ว
ขอบคุณค่ะที่ทำให้สวยขนาดนี้
ตอนเย็นต้องสวยกว่านี้นะคะ อย่ายอมค่ะ โอเคไหมคะ
สู้ตายค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะคุณรอด
รอดแล้ว ความกังวลแม่หายไปแล้ว
หายปลิดทิ้งเลย
ใช่ อย่าว่าแต่ของแม่เลยของกูเนี่ยแหละลุ้นหัวอยู่ที่หัวแม่ตีนละค่ะ เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรอบเช้าเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งรอบเย็นนะคะ ว่าคุณแม่จะสวยสะพรึงกันขนาดไหนนะคะ รอบนี้ว่าสวยแล้วรอบหน้าก็ต้องสวยยิ่งกว่าค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณแม่ๆนะคะ
สวยมาก <laughs>